5 phase นะครับของการทำ Machine Learning Project นะครับที่ต้องรู้ก่อนนำ Machine Learning นะครับมาใช้ในภายในองค์กรนะครับ phase แรกนะครับเป็นการdefine ปัญหานะครับแล้วก็ scope ของงานนะครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือพยายามกำหนดปัญหานะครับ ว่าปัญหาที่เกิดในองค์กร หรือว่า เกิดในบริษัทของเราเนี่ยมันคืออะไรเนาะก็พยายามใช้คำถามว่า why เนาะหรือว่าทำไมนะครับ เพื่อหาต้นตอของปัญหานะครับ ตัวต่อมาเลยพอเรารู้ปัญหาแล้วว่ามันเกิดจากอะไรเนี่ยเราก็จะต้องไปเลือกเครื่องมือนะครับว่า Machine Learning เนี่ยหรือว่า AI ตัวไหนนะครับ มาแก้เนาะ คำถามที่เราต้องถามก็คือ how เนาะว่าเราจะแก้ยังไงเนาะนะครับ พอรู้ว่าจะต้องแก้ยังไงแล้วตัวต่อมาเลยก็คือเราจะต้องกำหนดทรัพยากรที่ต้องใช้นะครับว่าเออในการที่จะแก้ไขปัญหาแบบเนี้ยเราจะใช้ ทรัพยากรอะไรบ้างเนาะใช้ role แบบไหนบ้างนะครับ หรือว่าใช้infra อะไรแบบไหนบ้างเนาะจะเป็น what เนาะหรือกับ which นะครับว่าใช้อะไรเนาะประมาณนี้นะครับ นี่คือ phase แรกนะก็จบไปแล้วเนาะไป phase ที่2นะครับ phase ที่2เนี่ยจะเป็น phase ในการ data acquisition นะครับหรือว่า data exploration แล้วก็ data preparation เนาะจะเป็นเกี่ยวกับการจัดการ Data หมดเลยเนาะ role หลักๆเนาะใน phase เนี่ยครับจะเป็น Data Engineer นะครับหรือว่า DE เนาะที่ผมเขียนตัวย่อไว้ตรงนี้นะ หน้าที่ใน phase เนี่ยครับก็คือจะมีการรวบรวมข้อมูลนะครับลงใน Data Lake หรือว่า Data Warehouse นะครับ พอเรารวบรวมมันเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือ exploratory นะครับ data analysis หรือว่า EDA เนาะเป็นการสำรวจ Data เบื้องต้นเนาะว่า Data ตัวนี้ของเราเนี่ยมีหน้าตาลักษณะแบบไหนเนาะเป็นประเภทอะไรเราควรจะจัดการมันยังไงนะครับ ตัวต่อมาเลยก็คือสร้างรูปแบบนะครับข้อมูลที่พร้อมใช้งานใน ML นะครับ พอเรารวบรวมข้อมูล วิเคราะห์มาแล้วว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ เราเลือก feature มาแล้ว ว่าเราจะใช้อะไร สิ่งที่เราต้องทำก็คือสร้างสิ่งที่เรียกว่า pipeline data เนาะ pipeline data เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดึงมาจาก data warehouse เนาะประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะ กำหนดรูปแบบนะครับ หรือว่าสร้างรูปแบบ ข้อมูลเพื่อให้ไป train ML เนี่ยได้เลยนะครับ phase ที่3นะ phase ต่อมานะครับ จะเป็น solution development นะครับ ก็คือพอเรามี Data แล้วเราก็รู้แล้วว่าเราจะแก้ปัญหายังไงใช่ไหมครับ ตัวต่อมาก็คือเราพยายามสร้าง solution เนาะเพื่อไปแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับไอ phase นี้ก็จะเป็นใช้ มันเป็นงาน ML project เนาะเราก็จะเอา ML เนี่ยครับมาแก้ปัญหาที่เราเจอเนาะ เราได้ data set เนาะ data set มาจาก pipeline data แล้วใช่ไหมครับ คือตรงนี้เนาะที่ผมเคยสอนไปครั้งนี้ก็นี้ก็เรียกว่า feature ถูกไหมครับไอตัวนี้ก็เรียกว่า label เนาะ เราเอาตัวนี้เนาะอันนี้มันจะเป็น loop ของ data science เนาะในการ develop model ขึ้นมาเนาะอันนี้ผมจะไม่อธิบายมากเนาะมันจะมีตัวเนี้ยที่เรียกว่าโมเดลเนาะครับนะครับ ไอตัวนี้เราก็เรียกมันพารามิเตอร์เนาะผมพูดไปเร็วๆนะครับ มันไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ใน section นี้เนาะแล้วก็มีตัว y hat เนาะคือเป็น y predict นะครับ มี loss function เนาะ ไอตัว loop เนี่ยพยายามที่จะ reduce นะครับ loss function นะครับ ประมาณนี้เนาะถ้าใครไม่ฟังไม่เข้าใจไม่เป็นไรเนาะฟังเป็น phase เป็น phase ไปนะครับ สุดท้ายแล้ว final product ของเราเนี่ยใน phase เนี่ยก็คือเราจะได้ machine learning มาตัวหนึ่งเนาะที่มัน optimal parameter แล้วก็คือมันเป็นโมเดลที่พร้อมไปใช้งานที่มันทำนายถูกแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้ phase นี้ role สำคัญใน phase นี้ก็คือ data science นะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ solution deployment นะครับก็คือพอเรามีโมเดลแล้วเนาะจาก phase ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือตัวเนี้ย นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาไป deploy เนาะเพราะว่า เราต้องเอาไปบน real world เนาะก็คือเอาไปใช้จริงใช่ไหมครับ ก็อาจจะวางเอาโมเดลนะครับ ไปวางไว้บนคลาวด์เนาะโดยใช้ Docker นะครับถ้าใครฟังศัพท์ไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะฟังผ่านๆไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายภายหลังเนาะว่าแต่ละตัวเนี่ยเจาะลึกเลยว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ พอมีคลาวด์เสร็จแล้วที่มันมีโมเดลอยู่เนาะอาจจะคุยด้วยกันด้วย API นะครับ แอปพลิเคชันกับตัวเนี้ยนะครับคุยกันด้วย API นะครับ แล้วก็มีการ monitoring เนาะเพราะว่า Data ของเรามันอาจจะเปลี่ยนไปเนาะเราอาจจะต้องมีการ retrain และอัปเดตโมเดลต่อไปนะครับ อันนี้ฝั่งเนี้ย role หลักๆ เลยก็คือเป็น Machine Learning Engineer หรือว่า AI Engineer นะครับจะทำ phase นี้นะครับ สุดท้ายแล้ว phase สุดท้ายนะครับ ก็จะกลับมา role เดิมของเรานะครับ ก็คือเป็น Project Manager เนาะ phase เนี้ยเราเรียกมันว่า evaluation กับ documentation นะครับ ก็คือเป็นการวัดผลทาง business แล้วว่า เอ้ย ไอ ซอฟต์แวร์ของเรานะครับ ที่มันมี ML อยู่เนี่ย มันสามารถสร้าง Impact ให้กับธุรกิจของเราได้หรือเปล่านะครับ มันแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่านะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือเราจะต้องสร้าง คู่มือนะครับทางเทคนิคเนาะ เพราะว่าไอพวก ML project หรือว่า software project พวกนี้ครับ มันมีความซับซ้อนสูงเนาะ คนทั่วไปก็อาจจะใช้ยากถูกไหมครับ ก็จะต้องมีคำอธิบายนะครับ เพื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยสามารถใช้งานไอตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ย ได้ง่ายๆเนาะนะครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้คือครบ 5 phase ของเราแล้วนะครับ